สวัสดีครับแม่ครับตอนนี้เรามาอยู่กับบ้านอะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ บ้านป่าลังเนี่ยค่ะ
บ้านป่ารังใกล้ๆกันไหนได้ไหมเสียง
จ้ะ
บ้านป่ารังอยู่แถวไหนป่ารัง
อยู่อำเภอโนนสูงนี่แหละตำบลละมูลอยู่ติดแม่น้ำมูลจ้ะ
ตำบลละมูล เนี่ยแล้วก็มาอยู่กับ
ดีจ้ะ
ก็สวนคุณป้าอะไรเนาะ
ชื่อพิมพามูลทองหลางนะจ้ะ
พิมพามูลทองหลางเนาะตอนนี้เราเตรียมไปไหนครับเนี่ย
จ้ะ เตรียมออกตลาดเดี๋ยวจ้ะตอนนี้
เนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะนั่งเลยอ่ะนี่เราเอาไปเองเนี่ยหรือว่ามีคนมารับส่ง
จ้ะ จ้ะเอาไป จ้ะเอาไปขายเองจ้ะ
นี่
ไปขายเองแล้วก็มีลูกค้าติดต่อมา
อ่ะอย่างนี้ลุงสวัสดีครับลุงอันนี้ลุงติดต่อมาเนี่ยหรือไงหรือเป็นคนเอง
อันนี้ตาอันนั้นยายจ้ะ
ตาอ๋อนี่ตาโอ้ยายแต่นี่รถเองเนี่ย
จ้ะรถเอง3 คัน
แล้วก็ไปขับไปส่งเองเลยเนี่ย
จ้ะ
ฮะ
ก็ไปส่งเองแฟนเขาทำอยู่กับสวนแกก็ปลูกเองได้แล้วก็รับปลูกเองได้แล้วก็รับสื่อของในชาวบ้านในหมู่บ้านนะ
เนี่ย เนี่ย
แล้วก็ไปส่งตลาด
อืม อันนี้เขามาส่งเองใช่ไหมหรือของเอง
จ้ะมาส่ง
อันนี้ของ
แล้วสื่อต่อเข้ามาของสวนจ้ะของสวนเขามาส่ง
ซื้อต่อเข้ามาของสวน แล้วก็ให้ราคาเองเขาไปขาย
จะให้ราคาแล้วเราก็เป็นไข่เป็นคนกลางนั่นแหละเข้าตลาดจ้ะ
เป็นคนกลางขายราคาเองเพราะว่าเราก็เป็นค่าน้ำมันเนาะ
จ้ะจ้ะ
อันนี้ก็เราไปส่งเจอปกติราคาเท่าไหร่
มันก็แล้วขึ้นอยู่กับตลาดมันของขาดหรือของมันนี่มันอยู่กับราคาแต่ละวัน
อืม ใกล้ๆกันเลยมันก็ดูของ
มันไม่แน่นอน มันไม่แน่นอนราคาแต่ละวัน
โดยส่วนใหญ่ประมาณเท่าไหร่เฉพาะฟักทอง
อยู่ประมาณราคามาตรฐานมันอยู่ที่ อย่างกันนี่ค่ะงามๆถ้าไม่มีเนี่ยมันอยู่ถุงละ100 ราคาส่งนะ
ถุงแล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรฟักทองอ่อนนะ
ฟักทองอ่อนฟักทองอ่อนแต่ว่ามันเบอร์นี่น่ะ
เราทำไมเขาไม่เอาไว้ให้แกล่ะ
แกก็ได้จ้ะนั่นแกเดี๋ยวหนูเป็น
อ๋อเดี๋ยวนะ
เบอร์แกแกเบอร์แกอยู่ประมาณนี้
เอา
ยางอร่อยดิจ้ะ
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ไอ้นี่บึ้งเป็นบึ้งการอันนั้นสีเมืองยายเอามาจ้ะ
พันธุ์การ อ๋อ
มาสิคนละลูก
อ๋อคนละพันธุ์เนี่ย
จากคนละพันราคากับต่างกัน
นี่สีเมือง
อันนี้บึงการบึงการที่ว่าลูกน้อยนี่
บึงกาฬ อ๋อ
ถ้าไว้แกที่อยู่ลักษณะนี่
อันนี้
อันนี้เป็นสีเมือง
สีเมือง
สีเมืองปกติน่ะนี่ว่าลูกน้อยแล้วถ้าลูกใหญ่มันสิใหญ่กว่านี้ลูกละ3-4 กิโล อันนี้ลูกน้อย3
อืม
กิโล2 กิโล10 เอ้ย10 โลถ้าสองหน่วยสามหน่วยสิอยู่ประมาณ10
อืม
โลแบบนี้
อันนี้
แบบนี้ถ้าว่าเบิ้งงามๆก็7-8 หน่วยสิอยู่ประมาณ10 กิโล
10 กิโล
แต่ว่าแต่กับตลาดกันนิยมคือกัน
รถเองส่งโลประมาณอะไรไอ้ถุงไอ้10 โลประมาณเท่าไหร่
10 โลมันก็ขึ้นอยู่กับตลาดขึ้นลง
อ่า
ขึ้นลงแต่ละวันราคามันไม่แน่นอน
ประมาณ
ประมาณราคามาตรฐานมันก็อยู่100นั่นแหละราคาที่ว่าตายตัวน่ะ
อ๋อ อันนี้ก็100 100อันนี้ก็ 100
จ้ะ อันนี้สีเมืองนี่มันก็อยู่70-80นะ
อืม
จ้ะ
ยังหนักเนาะ
จ้ะมันหนักมันได้
2 โลสองลูกกับสามลูกกับ
โลไอ้
10 โล
จ้ะ10 โล
ก็ได้ประมาณร้อยไอ้ 70 บาทเลย
จ้ะแต่ตอนเนี้ยราคามันลงนี่พวกเนี้ย
อืม
ตลาดมันอยู่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ย
อืม
ของมันเวนอันนี้อยู่แค่3 บาท4 บาทเองตลาดน่ะถุงละ30-40เอง
นี่นะ
จ้า นี่ช่วงนี้ตายเลยในเศรษฐกิจในตลาดช่วงนี้
สิบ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 
10 โล
10 โลประมาณ
ตกโลละ2-3 บาท
อันนี้ก็ประมาณ30 บาท
จ้ะ30 บาทต่อถุง30 40ถ้า
อืม
เราโยนก็ได้แค่4 บาทถ้าเราหนังขายเองก็ถึงราคาหน่อยก็5 บาท4 บาทแต่ว่ามันก็ออกไปหมดเด็มันก็ออกที่ละถุงสองถุงเพื่อเราสิขายได้นะ
อืม อืม
ถ้าขายปลีกแต่ว่าถ้าโยนตึมๆเป็นตันสองตันเนี่ยมันก็ได้แค่
อืม
เออถ้าโกงราคาจริงก็ได้แค่4 บาท
อืม
ถ้าโกงจริงๆนะถ้าว่าเราไม่โกงไม่ไอ้ก็อยู่ได้แค่สาม
อ๋อ อันนี้ไปก็ไปเราไป วางอะไรนะเอา
วางตูดรถ
ตู้รถเขาก็มาดู
จ้ะ จ้ะเขาก็มาดูแล้วก็มีลูกค้าประจำเขามาซื้อแล้วนั่นแหละ
บอ อืม
เขามีลูกค้าประจำแล้วเออ
เราต้องให้ค่าที่เจ้าของไอ้ตลาดนะ
ถ้าให้
ปกติเขาให้เท่าไหร่
ก็เขาตลาดก็อย่างชุละนี่ก็เขา120เนาะแล้วก็ไปเสียค่าลมอีกลมตัวละ20 บาท
เราเช่าร่ม
จ้ะชาวลม
อืม
ชาวลมในตลาดเขาแหละตัวละ20 ทำลมไป
อืม หมดอะไรก็กลับไม่หมดก็นั่ง
จ้ะ มดมาแล้วก็กลับไม่มดก็ท้ายมดวันอยู่นั่นแล้ว
อะไรตัวเองเออเคยเข้าไปแล้วมันอันนี้เราพูดถึงตลาดสุรนครเนาะเพราะเคยเข้าไปแล้วมันแบบ
จ้ะ จ้าจ้ะ
มันไม่มีที่ไหมไม่ถึง <laughs> คนอื่นมาเต็ม
ใช่มีไม่มีที่จอดก็มี
เรามาจอดข้างนอก
ช่วงที่ของตาย ช่วงที่ของตายที่เขาขายของไม่ได้กันเขาจะจอดแช่
เขาขายไม่ได้ก็จอดเติงเติงเนืองกันเลย
เออจอดแช่ไปเลย
อื
จอดแช่ไม่มันก็โอกาสที่ว่าไม่มีที่จอดมันก็มีเยอะอยู่
ม อืม
เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ของมันขายยากกัน
อืม
มันก็จอดแช่กันได้
โอเควันนี้ก็มารู้จักบ้าน
ก็
ป้าชื่ออะไรเนาะ
ชื่อพิมพาจ้ะพิมพามูลทองหลัง
คุณ พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อในพ้นมูลทองหลัง
ผมเราเคยมาเยี่ยมตอนได้น้ำท่วมรอบบ้านเป็นเกาะเลยครับเนี่ย
จ้ะ ตอนน้ำท่วมก็ท่วมเมิดเป็นเกาะเป็นทะเลแหละ
<laughs> เลยที่บ้านเปิ้งเมืองอยู่เมืองเดียว
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้มีแต่พักแล้ว
ตอนนี้ปลูกผักนี่แหละ
มันเป็นพื้นที่น้ำท่วม
ลองไปดูครับนู่นครับหันมาเนี่ยนู่นเดี๋ยวจะไปเยี่ยมพักกันนะนู่นครับ
เออไปดูพักหน่อย
นะครับอันนี้ก็มาดูครับ
โอ้อยากให้ไปดูบ่อนงามๆน่ะไปถ่ายเอาบ่อนงามๆเขา
โอเคครับอันนี้
พอเดี๋ยวให้ลูกศิษย์พาไป
ครับอันนี้ขอบคุณป้าครับเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆครับครับ
จ้าจ้า จ้าไว้ดิจ้า
โอ้ใจมากเลย
ไปตั้งสวนมาละ
สวนมะละมะเขือโอ้ไปถ่ายไปดูพริกยำ ดูพริกยำเลยใหญ่ๆพริกตำพริกหนุ่มน่ะ
อืม
เดี๋ยวของเขาเบิดแหละแถวนั้น
กำลังหน่วยชนะเลยแล้ว
ยังไม่ว่าให้ไปผสมแล้วไม่ผสมเลย